โซเชียลถล่มพ่อส้มเจอแม่แอฟในงาน ก่อนจะโพสต์หยอดคำหวาน ดีใจที่ได้เจอคุณ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่มาแรงแซงทุกโค้งเลยก็ว่าได้กับความจิ้นของชาวโซเชียลที่หยุดไม่อยู่แล้วในเวลานี้ เมื่ออยู่ๆทางด้านของท่านว่าที่นายกรัฐมนตรี พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็ได้โคจรมาพบหน้ากันจังๆกับแม่แอฟทักษอรในงานแห่งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ทางด้านพ่อส้มของเราก็ได้พาน้องพิพิมลูกสาวสุดรักมาร่วมงานด้วย และทางด้านของแม่แอฟเองก็พาน้องปีใหม่มาด้วยเช่นกัน สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน โดยมีคุณเต้กันตนา ยืนเป็นสักขีพยานของความจิ้นกันในครั้งนี้ และที่เพิ่มดีกรีความร้อนแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยนั้น ก็คือทางด้านของหนุ่มทิมพิธา ได้โพสต์รูปที่ถ่ายร่วมเฟรมกันกับสาวแอฟและน้องปีใหม่ มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย แถมยังมีการลงแคปชั่นสั้นๆ แต่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งอินสตาแกรมเลยก็ว่าได้ ซึ่งข้อความดังกล่าวระบุว่า ดีใจที่ได้เจอคุณวันนี้ แถมยังมีการแท็กไปหาสาวแอฟอีกต่างหาก งานนี้โซเชียลก็ถล่มคอมเมนต์ไอจีหนุ่มทิมพิธาแทบแตกกันไปเลยจ้า เพราะคงไม่มีอะไรถูกใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว ซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ต่างก็เชียร์ให้พ่อส้มนั้นเดินหน้าจีบแม่แอฟได้แล้ว รูปดังกล่าวถูกโพสต์ไปเพียงได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แต่กลับมียอดหัวใจไปเกือบ 400,000 ครั้ง แถมยังมีการแสดงความคิดเห็นเกือบ 20,000 กว่าเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าความมโนของชาวสังคมออนไลน์กำลังขยับเข้าใกล้ความจริงขึ้นมาอีกขั้นแล้วจ้า